จากตำนานของคัมภีร์กล่าวไว้ว่า เมื่อของสามสิ่งมารวมกัน พลังงานของกายเน็ตจะทำลายโลกทันที โซดิแอค และคุชินรู้เรื่องนี้ก็พยายามนำของสามสิ่งนั้นมา และตอนนี้เขาพยายามหาลูกแก้วมังกรเข้ามาประกอบ โกได้พบปลายทางของลูกแก้วมังกร แต่ว่าก็ช้าไป เจ้าหมาป่าจากอเวจีจังโก้ ได้ต่อสู้กับ Guyferd และได้ทำร้าย Guyferd จนสาหัส ฮึเออเออ ตอนนี้เสนอตอนการกลับมาของโก
ต้องหาลูกแก้วมังกรมาให้ได้นะ
ครับ
ไปเลย
หาที่ไหนครับ
ไปหาด้วยนะ
จิต พอจิต spark ขึ้นโกก็เลยหายไป อ๋อ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เออ
ไปไม่ได้สิปล่อยจะไปช่วยโก
เฮ้ยฟังสิเลยอีถ้าไปตอนนี้ก็ทำให้เป็นเหยื่อฟรีๆนะ
แต่ว่า
ใจเย็นไว้ก่อนสิถ้าถูกจับไปแล้วใครจะช่วยโกเรา แล้วใครจะขจัดแผนชั่วของพวกคราวเราฮะคิดดู
ด็อกเตอร์ พี่โก ตายแล้วเหรอครับ
แค่นี้ไม่ทำให้โกตายง่ายๆหรอกถูกไหมเขาจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งที่เรายังไม่รู้ตอนนี้ไง รู้หรือเปล่า
เราไปหากันเถอะค่ะ ฉันน่าจะนำไปเอง ฉันคุ้นเคยกับแถวนี้นะคะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าเราโดนพวกมันจับได้แล้วก็
แต่เราจะปล่อยให้คุณโกเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะคะแล้วก็ ลูกแก้วมังกรด้วย
เออเออเออขอบคุณนะ
ตอนนี้ตัวขัดขวางมันหายไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆหามันก็ได้
ลูกแก้วมังกรอยู่ในมือของมันเราต้องหาให้ได้โดยด่วน
อืม
โอ้ย ผู้หญิงคนนั้นจะต้องรู้เรื่องและจะต้องรู้จักแถวนั้นดี อาจจะกำลังออกตามหาพวกนั้นอยู่ก็ได้จริงไหมครับ ท่านครับ
อืม
เอ่อทางที่ดีแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจังก็
ครับ
ออกตามหาซุมิโนะลิกะพร้อมกับคนหา Guyferd
ทราบแล้วครับ
อืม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 
จะหาเจอไหมเนี่ย
เจอไม่เจอก็ต้องรีบไปเถอะเออบริการจะไปทางไหนดีอ่ะ
มีอะไรเหรอคะ
ตามที่คุณปู่เคยเล่าให้ฟัง คุณปู่บอกว่าลูกแก้วมังกรน่ะจะรวมเข้ากับพลังจิตอันบริสุทธิ์ของคนที่เป็นเจ้าของแล้วก็จะสร้างปาฏิหาริย์ขึ้น คุณปู่บอกว่าอย่างนั้นนะคะ
ปาฏิหาริย์เหรอ
ปู่เป็นห่วงว่าอาจจะถูกใช้ไปในทางที่ไม่ดีก็ได้นะคะ คุณปู่บอกไว้อีกแล้ว
ว่าไง ยังไม่พบเหรอ
ไม่พบครับหาไงไงก็ไม่พบถ้าพบก็คงจะเจอ
อ่าก็ พวกมันหายไปไหนเนี่ย
ครับ
อย่า ต้องหาให้เจอ
ครับ ถ้าเราจับสัญญาณของเครื่องส่งของโกแล้วก็ดีนะ เป็นไงบ้างอะโย
ไม่มีปฏิกิริยาครับสงสัยจะอยู่นอกเขตสัญญาณนะด็อกเตอร์ อาจจะไม่ได้ผลก็ได้นะ
อาจจะไม่ได้ผลเหรอ
แถวนี้มีถ้ำที่น้ำใต้ดินไหลผ่าน และพอน้ำกัดเซาะใต้ดินมากขึ้นก็จะเกิดเป็นอุโมงค์ ว่ากันว่าอุโมงค์นั้นเป็นทางเข้าของโลกแห่งวิญญาณนะคะ โลกแห่งวิญญาณเหรอฮะ
โลกที่คนตายไปอยู่ยังไงเราฮะ
ถ้างั้นพี่โกก็ ถ้าหลุดเข้าไปในนั้นนะก็คงจะออกมาไม่ได้อีกแล้ว ถึงจะไปอยู่ที่อื่นทางรอดก็คงจะ ไม่มีทางรอดแน่
ไม่หรอก
ฉันก็รู้ว่าเธอเชื่อว่าโกยังอยู่
โกจะต้องกลับมาแน่
และอี
ไม่ว่าโกจะลำบากแค่ไหนโกก็ต้องกลับมาทุกครั้งเลย ฉัน
และอีจ้า
นั่นน่ะสิ ถ้ามันมีทางเข้ามันต้องมีทางออกสิมี black hole มันก็ต้องมี white hole มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหม มีไหมล่ะฮะว่าไงฮะว่า
อาจจะเป็นถ้ำรูเซนที่อยู่อีกด้านก็ได้ ถ้ำเนี้ยค่ะ แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ รีบพาไปเลย
ค่ะ หลบก่อนค่ะ
เดี๋ยวเอ้ย
อุ๊ยเราอาจจะถูกพวกมันจับก็ได้นะ
เงยอย่าเพิ่งหมดหวังสิเราต้องหาโกกับลูกแก้วมังกรให้ได้ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ต้องหาให้เจอ
คุณริกะคะ ถ้ำริวเซนเนี่ยเชื่อมต่อกับโลกแห่งวิญญาณจริงเหรอคะ
ตามที่เล่ากันมานะ บอกว่าคนที่เข้าไปอ่ะจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีก
ถึงแม้ความหวังจะเลือนลางแค่ไหน เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วนะ อ่ะไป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 เร็ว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 
ค่ะ
ไปแล้ว อุ้ย ลุงรังไม่หมดเราโอ้ โอ้ว้าย
อุ้ยด็อกเตอร์ อุ้ยเป็นไรหรือเปล่า
ไม่ไหว
มา
อุ้ย
อุ้ยหอบอะไรไม่รู้เยอะแยะ
อะไรกันนะฮะเฮ้ย
คุณลิกะอยู่
อยู่ไหน
ที่ไหนอะ
โอ้
ด็อกเตอร์
โอ้ยเป็นแบบนี้ก็แย่สิ โอ้ย อืมโอเคเราจัดสัญญาณได้แล้วอะ
ต้องรีบไปเลยค่ะสองคนนั้นกำลังอยู่ในอันตราย
ได้เลยทางนั้นทางนั้นทางนั้นไป
ข้าจะให้พวกเจ้านำทางพาไปหาคัสมกร
ไม่มีทาง ใช่เราไม่วันช่วยแกหรอก
เราพี่ก็จุจุจัง
เดี๋ยวก็จับกินแล้วเราก็เด็กน้อย
ได้อ๋อ
กลัวเปล่าฮะฮะ
กลัวหรอก
ไม่กลัว จับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง พอรู้พอรู้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นั่นไง
อยู่ในนั้นสินะ
เออ
ดีละ
เดี๋ยวเลยเยี่ยบุมบามสิเรายังไม่รู้ว่ามันมีกี่คนนะ
ก็ถ้าเราไม่มีคุณริกะเราก็หาคนไม่เจอชักช้าอยู่ไม่ได้หรอกนะ
เยอะเลย เด็กอะไรไม่รู้มาแก่นจริงๆเลยไอ้เราก็หนัก
ขอบคุณนะคะที่มาช่วยไว้อะ
อยู่นี่ฉลาดจริง
มันจำเป็นนะสิ
นั่นสิแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดอะไรอยู่ไหนก็ไม่รู้นะอืม
มันออกไปกับพวกพังไปไหนก็ไม่รู้นะ
อืม
ๆเร็วๆเข้าสิมา มามาเร็วๆมาทางนี้ทางนี้
เดี๋ยว
เอามือมา
ค่อยๆหน่อยอ่าอ่าอ่า เออเออเออ
มาทางนี้ค่ะ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
ไปทางนี้
เอาทางนี้ทางนี้อ่ะ
ค่ะค่ะ โอ้ยหิวจังเลยฮะ โอ้ยเห็นแล้วอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืมอีกนิดเดียวนะ อดทนไว้หน่อยนะอีกนิดเดียวโอ้ย
จ้า อะ ไอ้พวกนี้นี่นะ
โหมาร มารพวกมาร
มาจัดการเองเข้ามาเลย
อ่าจัดการซะ
ฮึ
มาเลย
เลยจัดการซะเลย
มาเลยจัดการ
นี่นะ หลบ
ย่อ
หลบ
เราอะ